การที่จะแสดงในคืนนี้เนาะคนละคนกันในสาปูนแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเดอะเลาะวันนี้นะครับเบียร์ก็ มีงานนะครับไปช่วยงานพี่เวียงนฤมลนะครับผมวันนี้ เป็นงานบวชพี่ชายนะครับ เจ้าของผลงานเพลงใหญ่เอเซมปันดัวยนยน แซมเปิลดัวเจ้าของผลงานเพลง
เจ้าของผลงานเพลง ลีลาวดีเลวตาค่ะ
อาทอนหนึ่งไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดว่าหูไหม เรวัตตาไทย ว่าหูไหมดิเขานี่
โอเคนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ตามไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ถึงบ้านพี่เวียงแล้ว อะมาต้อนรับอย่างดีคนนี้นะเออ จัดแจงแล้วจัดแจงแล้ว <laughs> ให้ศิลปินมายับรถให้พุ่นเด้อบันธรรมดาเด้อหมู่ข่อยอ่ะ
ร่องนี่แผ่นร่อง
วันนี้สิได้ไปแห่นาค
เอาแต่แผ่นร่อง
อันนี้คืออุปกรณ์เตรียมมันเอาไว้แซนโบยทาง
เอามันเป็นชุดเดียว
เขาเสียคันบ่ได้เต็มนี่ก็คือบ่กลับบ้าน
เอาไปเลยโหลดกันทัน มันบ่มีแผ่นร่องเนาะ
เดี๋ยวไปว่าเขาสิประสบผลสำเร็จบ่คือว่าสิล้มเหลว
สิโซคาน้องตา
เอาไปให้แม่นาคเด้อผ้าไตรเด้อ
ส่งท้ายปี
จกแล้วจกแล้วจกจก
หลังจากที่ ไปแห่มาแล้วเนาะ
อ่า
เขาก็ได้แบบโปรยทาน อันนี้เขาเอิ้นว่าแบบ เฮ็ดบุญศาสตร์นี้บุญกะได้ศาสตร์นี้ล่ะ
อ่า แม่นค่ะ
<laughs>
แต่ว่าลูกอมหึงได้หลายกว่าเงิน
ตอนนี้ก็คือแบบปากปุหมดแล้ว
แขววองหมดแล้ว ปวดแขว
สรุปยอดดูประมาณคาดการณ์ดูประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ได้เกือบแสนอยู่อ่ะ
ครับ
จังว่าเล็บสีกจังว่าอย่างเนี้ย
ก็คือแบบว่าน่าจะได้แบบดาวมอไซค์คันหนึ่งแล้ว
อ่า
นะ
อันนี้ยังก่อนนอกจากจะได้เงินเราจับยังน้ำเกาะ
เพราะว่า
โอ้ยอันขี้งัว พวกเอาเต็มพวกเอาเต็มที่กับว่าจะขอได้เหรียญบอได้ขี้งัวแห่ง โอ้ย
เดี๋ยวเราจะสิไปสรุปยอดกันเนาะอยู่เพื่อน เฮ้ยเมื่อไหร่กองแง่กลุ่มเด่น
อย่ามาลักของเขาเด้อ
กสิยานคนละห่อของปะนัน ของกูได้หลายที่กันล่ะ หนึ่ง สอง สาม สามสี่สามสามสี่ห้าบาท
56 บาท 56 57 58 59 60 61
พอแล้วครับแม่
62
ซื้อลอตเตอรี่แม่ก็บ่เอาเด้อ
ซื้อบอลเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย
62บาท มันบ่พอแล้ว
ได้ลายเนี่ย
ไปจักบาทแม่
มีอะไรหลาย
ไปละร้อยจ้า
อ่ะ
ซื้อนะแม่เพิ่นแม่
คุ้มบ่เนี่ย
ต้องคุมบ่
คุ้มก็ค่าบาดเจ็บบ่ได้ค่าบาดเล็บสีก
เล็บสีกเลย
นะครับก็ กิจกรรมยามมื้อเว้นกัน เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะเราจะไปต่องานกลางคืนนะครับวันนี้จะมาเป็นแดนเซอร์เนาะแดนเซอร์กิตติมศักดิ์เด้
ว้าว
เดี๋ยวตามไปดูนะ
ถ้าสิเต้นไหวบ่ไหวหน้ามืดเบิด
แม่ขอท้ายคือบอกก่อนเขาจะไปซื้อ
น้ำใสใสไหลลง
ครับตอนนี้ก็ เรามา standby ข้างหลังเวทีแล้วนะครับ บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะโอ้ยหนาว หนาวมากครับ
เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายฮู้ ว่าน้องอดสู้ใจ ใจ หาอายบ่พร้อมใจบ่มักจากมันเฮ็ดหยัง น้องคือพยายาม บ่สมหวังสำยังขายหน้า คนซาเบิดบาน นะคะเอาไว้สุดท้าย นะคะวันนี้ขออนุญาตร้องผลงานเพลงที่อยู่ใน YouTube ตอนนี้ 53 ล้านวิว
ก็คือแบบว่าตอนนี้ทีมงานเขาไม่ไหวแล้วหนาวครับ
ขอเสียงผู้สาว
ก็เลย
ศูนย์องศาพี่น้องมื้อนี้
ที่กำลัง
จ้างองศาก่อน
ศูนย์องศา
ที่โอ๊ตพักนะ ผู้สาวเสียแดงๆนั่นน่ะ
ก็เลยหาแนวมาดังไฟเนาะกี่เข่าหลังเวที
มันมีแนวขีด
ใส่ใส่
พี่น้องมวนก็เลยเต้น
ใส่อุปกรณ์มา คือเลิศเล็ดเนาะ ไปล้างมือไปล้างมือ
ที่ตนและเต้นพี่น้อง
มาค่ะเอามาต่อใคร
อยู่กรุงเทพฯบ่เคยพอหนาวเทียละมาหอดร้อยเอ็ดหนาวโคตรดูมูจริงๆ ว่าอีหยังมาตี
โบดำเป็นโบกำเบอเรา
นะคะมันเป็นสิ่งที่
ตอนนี้กินสุด
ผิดกฎหมายนะคะ ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าสลงแบบว่ามวนคักโพดนะคะมวนแบบพอดี
มีแต่กินเขากี้ค่ะเต็มสุดอยู่
มวนพอดีพองามเนาะน้องต้นเนาะ
โกดำลำซิ่ง
ฝากเสียงหวานหวานผ่านสายลมกล่อมกล่าวว่านี่คือเสียงรัตนพร อ่อนอ่อนแฟนแฟนทั่วแดนธานี บำบัดทุกข์บำรุงสุขปลุกชีพชีวาด้วยเสียงแคนพินโอบหัวใจคอยเฝ้าทวิน หมอลำชาวดิน จะบินสู่ดาว มวนเซินโฮแซ่น้ำกันรอบเดือกๆค่ะพี่น้องแก่หนาวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ่ได้พอกันโดน สาวไรเพชรงามนามโบดำชอบช้ำนานกี่ก็ยังทนผู้
ตอนนี้คือทั้งหนาวทั้งง่วง
พลอย เหมือนห่วงคน รักเอา ถ้าชาติหน้ามีรักเรา
ตอนนี้ก็ บรรยากาศเลิกงานแล้วนะฮะ หนาว นะ
พี่เวียงกลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สงกรานต์นี่ยังก็ย้อน
สงกรานต์ปีหน้า
สงกรานต์ปีหน้าคนได้ไหม
ปีหน้า ปีหน้า
ปีหน้าค่ะ
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้
เอาลานะ ไปแล้ว
นะครับ
องค์หญิงสิเสด็จ
กะบ่หัวตัดออกมาคลิปสิเป็นจังไดเด้เพราะว่าถ่ายแบบคือได้อหย่างกับถ่ายอันนั้นนะใช่ไหมเออจักสิปฏิปต่อกันจังไดเนาะโอสมโอซากันเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปที่เบียร์ทำก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเร วตา